สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับวิเคราะห์กันนะครับถึงสถานการณ์นะทางภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับความขัดแย้งของโลกในขณะนี้นะครับ สิ่งที่มองเห็นนะครับว่าเอ๊ะทำไมนะมันถึงยืดเยื้อบานปลายมานะมันคืออะไรกันแน่นะครับมันคือความอ่อนแอหรือว่ามันเป็นการรอเต้นตามจังหวะกองรบนะครับ สิ่งที่ผมมองเห็นก็คือว่าสงครามในตะวันออกกลางที่ยืดเยื้อยาวนานมา 4-5 เดือนเนี่ยซึ่งตามจริงแล้วนะมันจบง่ายมากนะครับหากนะบรรดาชาติอาหรับเนี่ยนี่ที่เป็นเพื่อนบ้านนะครับมีความสมานสามัคคีกัน ผลการโหวตนะครับของที่ประชุมใหญ่นะในสหประชาชาติครั้งที่1นะครับ แล้วก็ครั้งที่2เนี่ยคือมันเกิดขึ้น2ครั้งนะครับที่เกิดขึ้นเนี่ยมีเสียงส่วนใหญ่นะครับจากประชาคมโลกที่ส่งเสียงสนับสนุนนะครับโดยครั้งที่1เนี่ย นะต้องการให้มีการหยุดยิงในกาซาโดยทันทีแล้วก็มีความช่วยเหลือนะครับทางมนุษยธรรมแก่ชาวปาเลสไตน์นะที่ส่วนใหญ่เป็นเด็กและผู้หญิงโดยทันทีเลยและครั้งที่2นะครับผลโหวต นะครับเรื่องของทางออกวิธีการแก้ไขปัญหาแบบ2รัฐนะครับคือมีการจัดตั้งรัฐอิสราเอลและรัฐปาเลสไตน์ที่เท่าเทียมนะมีเอกราชนะครับขึ้นมาตามการรับรองของสหประชาชาตินะครับในปี 1967 แค่ผลการโหวต2ครั้งนี้นะครับก็มีความชอบธรรมและที่บรรดาชาติอาหรับนะครับเพื่อนบ้านอาจจะนำไปใช้ในการดำเนินการหยุดยั้งการสังหารประชาชนพลเรือนผู้บริสุทธิ์ได้แล้วนะครับในมุมมองผมนะครับแต่กลับปล่อยให้มีการดำเนินต่อไปต่อไปมาจนถึงทุกวันนี้ นอกจากการพูดคุยเจรจาแล้วก็ไม่มีอะไรนั่นเอง คำถามคือว่ามันคือความอ่อนแอนะของระบบ นะด้วย หรือว่าของบรรดาชาตินะครับนะ อาหรับเพื่อนบ้านด้วยหรือไม่นะครับหรือว่าทั้งหมดมันเป็นเหมือนกับการก็รอเต้นนะครับตามจังหวะของกองรบนะคือมันยังไม่ถึงเวลานะมันก็ เขาเรียกว่าต้องรอนะต้องรออะไรเงี้ยนะก็เรียกอารัมภบทให้จบก่อนนะกล่าวบทนำให้ครบเสียก่อนจึงเริ่มต้นขึ้นนะเมื่อกองรบนะจบสิ้นเสียงนะการ เขาเรียกอะไรนะ ตีกองรบอ่ะสุดท้ายก็เริ่มต้นลุยกันเงี้ยเป็นไปได้นะครับท่านที่สนใจนะครับการวิเคราะห์ของผมนะก็สามารถติดตามรับชมนะครับคลิปดีๆการวิเคราะห์ทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมแล้วก็ภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับต่างๆนะครับมีหลายคลิปเลยนะที่น่าสนใจเราจะเติมเข้ามาเรื่อยๆนะครับรวมถึงเรื่องของจิต คลื่นพลังงานนะทางวิทยาศาสตร์ด้วยที่น่าสนใจนะครับก็สมัครเป็นสมาชิกกันเข้ามานะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกการสนับสนุนจากทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นการสมัครเป็นสมาชิกก็ดีนะการเลี้ยงกาแฟผมก็ดีนะครับหรือว่าการกดดูกดไลค์กดแชร์กดสมัครติดตามนะครับหรือการให้คำวิพากษ์วิจารณ์ดีๆเป็นประโยชน์แก่ชุมชนผมนะครับก็เป็นการร่วมสนับสนุนช่องผมเช่นเดียวกันนะครับก็โปรดฟังพินิจพิจารณาก่อนแล้วค่อยเชื่อนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ